ใครยังไม่มีน้องๆใครอยู่ครับ พร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านกราบที่ตักคุณยายพร้อมกันแล้วกอดและขอพรท่านครับเชิญเลยครับเริ่มเลย3 4นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทยที่อยู่ในสังคมไทยตลอดมานะครับ เป็นความน่ารักและความผูกพันนะครับ ความรักที่เด็กๆมีให้ต่อผู้สูงอายุนะครับกอดนะครับกอดด้วยอย่าลืมกอดนะครับกอดด้วยนะครับ เป็นภาพแห่งความภูมิใจแล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ ที่เราได้มาอยู่ณที่แห่งนี้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันในวันนี้ครับ นะฮะ ขอพรจากคุณยายด้วยนะครับ ขอให้ได้เกรด A ทุกวิชานะฮะขอให้ได้เกรด 4.00 เชิญเลยครับก็เป็นภาพแห่งความประทับใจความน่ารักนะครับ ได้พอแล้วเราก็ เชิญน้องๆกลับเข้าที่นะครับ เรียนเชิญเลยครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ กราบเสร็จแล้วกอดเสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วอย่าลืมลาคุณยายด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับเราลาท่านเนาะ เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยครับ